หอมแสงประดิษฐ์นะคะ ผู้บริหารจากบริษัทฮอลลีวู้ดไทยแลนด์จำกัด partner ที่สำคัญมากๆของเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีพี่กอล์ฟนะคะ สวัสดีคุณวสันต์อีกรอบหนึ่งนะคะ เรียนเชิญนั่งค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้พบกับสีสันจากปีนเกลียวไปแล้ว มาถึงไม้หมอนที่หายไปค่ะพี่กอล์ฟค่ะเรื่องนี้
พี่มีพี่มีสีเสื้อค่ะ
มีสีเสื้อมาสู้ค่ะวันนี้และมี
เมื่อกี้ก็มี พี่มีสีเสื้อมาสู้นะคะวันนี้
ดอกกุหลาบนี่เป็นสีเรนโบว์นะคะ สู้กับทุกคนในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนค่ะว่าไม้หมอนที่หายไปเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็ทาก้าด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่กอล์ฟลองเล่าโปรเจกต์นี้ให้เราได้ฟังกันหน่อยค่ะ
จริงๆก็ต้องขอบคุณก่อนเลยนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ได้ทุนมาเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ขอบคุณออกสื่อนะฮะวันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ได้มาออกสื่อเพื่อจะขอบคุณนะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วก็ทางทักก้านะคะที่
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ที่ทำให้จุดเริ่มต้นหนังในฝันของพี่ได้เริ่มเดินทางนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณต่อเลยนะคะสำหรับทางช่องเก้าอสมทนะคะแล้วก็ทางจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะที่มาร่วมนะคะร่วมเดินทางสร้างความฝันอันนี้ไปด้วยกันเพราะว่าเป็นหนังในฝันที่ก๊อฟอยากทำมานานแล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เราอยู่กับโปรเจกต์นี้มาหลายปี
ค่ะ
ตอนที่ครั้งแรกที่ไปเจอพี่บอยนะฮะเราก็ไปเจอกลุ่มน้องๆที่เป็นน้องๆที่ทำงานที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับกลุ่มก่อร่างสร้างฟิล์มซึ่งตอนนี้เขาก็โด่งดังไปแล้ว
ค่ะ
<laughs> เขาทำทำทำซีรีส์ The Ghost Radio โด่งดังมากนะฮะกลุ่มก่อร่างสร้างฟิล์มซึ่งเป็นคนกาญจนบุรีซึ่งตอนนั้นเราก็ไปเขาเรียกว่าพอมีไอเดียเริ่มต้นนะฮะที่ไปคุยกับพี่บอยแล้วว่าเราอยากทำอะไรที่มันเป็น
อืม
global issue เพราะทำหนังเนี่ยมันน่าจะทำหนังที่เมื่อประเด็นที่เราพูดถึงเนี่ยมันน่าจะเป็นประเด็นระดับโลกที่เมื่อพูดถึงปุ๊บคนทั่วโลกรู้จักซึ่งก็คือสงครามโลกครั้งที่สองและเราก็มีแหล่งข้อมูลชั้นดีนะฮะแหล่งความทรงจำแล้วก็แหล่งที่เรารู้จักกันอยู่แล้วทั่วโลกก็คือนะฮะจังหวัดกาญจนบุรีที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะฮะแล้วก็เป็นทางรถไฟนะคะซึ่งแน่นอนว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็บันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์โลกเอาไว้แบบแน่นหนามาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้ทำยังไงดีให้เหตุการณ์สงครามในอดีตนะคะมาเอฟเฟกต์กับเหตุการณ์ในปัจจุบัน
อ๋อ
ทำให้คนในปัจจุบันได้เรียนรู้แล้วก็ได้เห็นนะคะว่ากว่าเราจะสร้าง สันติภาพได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
และแน่นอนนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องการพูดถึงสันติภาพ
อืม
ที่ตอนนี้โลกของเรากำลังโหยหามันแน่นอนนะครับ
ค่ะนี่คือหนังในฝันของพี่กอล์ฟธันวารินนั่นเองนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็มีส่วนร่วมในการสนับสนุนนะคะสำหรับการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะทางกาญจนบุรีมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะพี่กอล์ฟค่ะเวลาที่เราไปลงพื้นที่ลง location ต่างๆอะค่ะ
คือทางทางจังหวัดนะครับให้ความร่วมมืออย่างดีตั้งแต่เราไป
ค่ะ
scouting ไปศึกษาต่างๆ พาเราไปไปดูสถานที่ต่างๆ ที่สามารถถ่ายทำได้ ตัวผมเองก็เพิ่งรู้ว่ากาญจนบุรีเป็นโรงงานกระดาษที่เป็นแบบเหมือนเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไรเออนั่นแหละครับ
ค่ะ
<laughs> ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องจะต้องอยากให้ชาวโลกได้กลับมาเห็นอีกทีหนึ่งคือคือวันนี้เรามาคุยกันเรื่องกาญจนบุรีทั้งโลกนะครับเห็นเห็นแต่แต่ภาพสงคราม
ค่ะ
ในตอนสมัยที่สะพานข้ามแม่น้ำแควเผยแพร่ไปผ่านโลกภาพยนตร์ แต่วันนี้เราอยากให้โลกเห็นความสันติภาพที่เราจะสื่อออกไป
อื ม
ให้ให้ทั้งโลกได้เห็นว่ากาญจนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ทุกคนควรมาท่องเที่ยว
ค่ะ
ครับมันอาจจะถูกลืมไปในในหลายๆช่วง แล้วทุกคนมองว่ามันเป็นสงครามไม่ใช่สงครามครับ มันคือความทรงจำและทุกคนต่อสู้เพื่อสันติภาพ
อืม
ทุกเราทุกวันเขาเรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขามองว่าหนึ่งไม้หมอนคือคือหนึ่งศพแต่เราจะเปลี่ยนตรงนั้นคือหนึ่งไม้หมอนคือหัวใจสันติภาพ
ค่ะ หนึ่งชีวิต
ที่เราจะต้องการสื่อสารให้ทั้งโลกได้รู้จักครับ
อืม ค่ะโอ้โหดีมากๆเลยในเรื่องของสันติภาพนะคะก็เป็นสิ่งที่ relate แล้วก็เข้าถึงกับผู้คนทั่วโลกจริงๆพี่กอล์ฟแล้วแบบนี้คือ spoil นิดนึงได้ไหมคะในหนังนี้คืออ่าเป็นหนังอิงประวัติศาสตร์เป็นหนังไม่ได้ย้อนยุคใช่ไหมคะเป็นหนังสมัยใหม่แล้ว
หันหันมองนิดนึง
หันมามอง
จริงๆโปสเตอร์ก็เล่าเรื่องหมดทุกอย่าง
นี่ เล่าเรื่อง
โปสเตอร์ pilot นี้เล่าเรื่องหมดทุกอย่างแล้วนะคะ
ภาพเล่าเรื่องหมดแล้ว อ๋อ
จริงๆบอกตัวเองว่าพูดน้อยๆ
ค่ะ
อย่าให้ spoil หลุด <laughs> บอกตัวเองตลอดเวลาว่าอย่าเล่าเรื่องย่อ <laughs> ก็อย่าเล่าเรื่องย่อ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าพี่กอล์ฟอะขึ้นมาแค่ว่าหนังในฝันของพี่กอล์ฟธันวารินหลายๆคนก็อยากจะรู้แล้วว่าเอ๊ะเรื่องราวมันจะเป็นยังไงแล้วก็เป็นหนังที่พี่กอล์ฟอยากทำมาโดยตลอดแสดงว่ามันต้องอยู่ในใจพี่กอล์ฟเนี้ยอยากรู้เลยว่าจะถ่ายทอดออกมาในลักษณะไหน
คืออีก
รูปแบบไหนคะพี่วสันต์
หลายๆคนยังไม่ทราบว่าพี่กอฟเองไม่ได้กำกับหนังมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าใช่สุดสุดท้ายที่กำกับอะไรนะพี่กอฟ
ปั๊มน้ำมันครับ
ปั๊มน้ำมันซึ่งซึ่งได้รางวัลสุพรรณหงษ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วแล้วสิ่งที่พี่กอฟบอกผมว่าถ้ากอฟจะกำกับหนังอีกทีนะคะต้องได้ออสการ์เท่านั้น
นี่
พี่ครับ
เราต้องได้ค่ะเราตั้งตั้งฝันแล้วก็คาดหวังไว้ก่อนนะคะได้แน่นอนค่ะพี่กอล์ฟค่ะค่ะ
พี่บอยก็กล้าเล่าเนาะ
มันคือความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่เราฝันได้
ใช่ค่ะยิ่งเราเพิ่งเห็นหลานม่ามีเข้าแบบ
อ่า
finalist สิบห้า เรื่องรู้สึกว่าหนังไทยก็เข้าใกล้ขึ้นทุกที
ค่ะ
นะถ้าเป็นไปได้เราก็อยากทำหนังเรื่องนี้ให้เต็มที่แล้วเราก็โอ้วันนี้คนมากันเยอะมากเราก็อยากให้ทุกคนแบบร่วมเดินไปกับเราเนาะหนังไทยเราก็อยากให้หนังไทยถึงจุดนั้นจริงๆก็เล่าได้ค่ะนิดนึงตามภาพ
ค่ะ เราได้นิดหนึ่งตามภาพ
spoil ตามภาพได้อยู่เราเราไม่เล่ามากไปกว่าภาพ
เราเห็นอะไรจากภาพนี้บ้าง
เราเห็นอะไรจากภาพนี้บ้างเออใช่ไหมเราเห็นผู้ชายสองคน
<laughs> ค่ะ
แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นเป็น bromance ค่ะเป็นเรื่องของเป็นความสัมพันธ์ในช่วงเวลาหนึ่งของผู้ชายสองคนนี้ซึ่งคนหนึ่งก็เป็นทหารญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นน้องถือช่างภาพเขาจะถือกล้องถือกล้องนะถ่ายรูปแล้วก็นะมาเขาเรียกว่ามาเจอกันในห้วงเวลาหนึ่งเป็นหนังแฟนตาซีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นแฟนตาซีนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวกับทั้งสงครามในอดีตแล้วก็เหตุการณ์ปัจจุบันด้วยค่ะ
อ๋อ โอ้โหน่าสนใจมากๆค่ะเอางี้ถ้าหากว่าเราอยากจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วอีกนานไหมคะพี่กอล์ฟค่ะกว่าเราจะได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้มีมี plan หรือยังคะพี่วสันต์
ก็ก็จริงๆจริงๆมี plan ที่จะถ่ายทำแล้วครับ แต่ว่าจริง
ค่ะ
ๆ สิ่งที่พี่ก๊อฟไม่ได้บอกคือ แล้วเขาก็ไม่ยอมบอกด้วยคือเรื่อง cast ที่อยู่ในนี้ ว่าจะมีใครบ้างแล้วแบบ
เนี่ย
cast ไทยและญี่ปุ่นจะเป็นยังไงจีบใครไว้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะเราเราอยากถามมากๆแต่ไม่รู้ว่าพี่กอล์ฟจะสามารถ
อ่ะพี่ก๊อฟบอกหน่อยไหมครับ
spoil กับเราในวันนี้ได้ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยทั้งนักแสดงไทยนะฮะแล้วก็นักแสดงญี่ปุ่นจริงๆแล้วเราก็อยากไม่ใช่อยากเราก็จีบเอาไว้ก็คุย
ค่ะ
อยู่ในขั้นตอนการคุยนะฮะว่า
อืม
ว่าใครจะมารับบทเป็นสองคนนี้ที่อยู่ในโปสเตอร์ซึ่งก็คิดว่านะถ้าเราเจรจาได้สำเร็จเราก็จะได้นักแสดงระดับโลก
ว้าวโอ้
จริงๆผมผมปวดหัวผู้กำกับคนนี้มากเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ยังไงคะคุณวสันต์
เพราะว่าจริงๆอ่ะทีแรกเราผมก็บอกพี่ก๊อฟเอานักแสดงไทยที่อยู่ที่เนี่ยแหละที่เป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ไทยไม่ได้ค่ะ
อ่า อ่า
ต้องญี่ปุ่นเท่านั้น ต้องแบบเขาบอกแล้วเขาจะพูดภาษาไทยได้เหรอเขาบอกว่า character เขาเป็นล่ามเขาสามารถพูดที่ไม่ชัดได้ แล้วพอเราไป approach คนคนหนึ่งซึ่งผมก็ตกใจมากว่าเขาเขาตอบเมลด้วยแล้วเขาแสดงความสนใจที่จะมาแสดงกับเราพอมาแสดงกับเราเนี่ยก็คือถ้าถ้ามาถึงสาวกรี๊ด
อ๋อ โอ้ สาวกรี๊ดแน่นอนนะคะโอ้โห
แน่นอนครับครับครับ
อยู่ในขั้นตอนการ
การเจรจาการพูดคุย
พูดคุยใช่ยังแต่ว่ายังพูดอะไรไม่ได้เนาะ
อ่ะเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ละพี่ก๊อฟค่ะ
เราเพิ่งพูดอย่าเพิ่งใจ พี่ยังไม่อยากผูกมัดอะไรขนาดนั้น
แหมสาวสาววายอย่างเราก็อยากจะรู้
ตอนนี้แบบว่าคือ โอ้โห พยานเต็มห้องกล้องเต็มไฟ
<laughs> โอเค
พูดอะไรไป digital footprint เต็มไปหมดเลย
เอาเป็นว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตกลงอยู่ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่จะตอบรับเนี่ยค่อนข้างมากด้วย ประมาณนี้ได้ไหมคะ ประมาณนี้ใช่ไหมคะคุณวสันต์
อ่าประมาณนั้นครับประมาณ
เราพูดอย่างมีความหวังค่ะเออเพราะเราอืม
โอเค เราต้องมีความหวังแล้วก็ไปให้ไกลถึงฮอลลีวูดแล้วก็รวมไปถึงออสการ์อย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ หนังเราต้อง global นะคะ
โอเค
แล้วก็ต้องดังระดับโลกแน่นอนค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่กอล์ฟธันวาลินแล้วก็คุณวสันต์นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็พูดคุยเป็นไอเดียให้เราได้ตื่นเต้นกันใน